สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ DIY ชุดโคมไฟที่ใช้หลอด LED Filament ก่อนอื่นเลยก็ไปดูว่าอุปกรณ์ที่นำมา DIY หรือประกอบเป็นชุดโคมไฟชุดนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ และนี่ก็จะเป็นหลอด LED Filament ครับ เป็นหลอด LED ที่ใช้แรงดัน สาม โวลต์ ดี ซี กินพลังงานที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ตลอด ผมจะใช้ทั้งหมด ห้า หลอดเพื่อนำมาประกอบเป็นชุดโคมไฟ LED Filament ที่ใช้แรงดัน ห้า โวลต์ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวงจรควบคุมแรงดัน จะเป็นวงจรตัวนี้ครับ เป็นวงจรที่ใช้งานร่วมกันกับหลอด LED Filament ตัวนี้โดยเฉพาะ ซึ่งแรงดันที่เขาจะจ่ายออกมาจะไม่เกิน สาม โวลต์ ดี ซี บวกลบครับ ก็จะทำให้ตัวหลอด LED Filament เหล่านี้นะฮะแรงดันไม่เกินและก็ทำให้หลอดเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับ และนี่ก็จะเป็นกล่องอะคริลิกหนา สอง มิลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวติดตั้งหลอด LED ก็จะติดตั้งไว้ในบล็อกสี่เหลี่ยมด้านบนตัวนี้ครับ สำหรับตัววงจรควบคุมแรงดันตัวนี้ก็จะติดตั้งในกล่องด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ หนา สอง มิล ซึ่งการประกอบก็จะใช้น้ำยาประสานอะคริลิกตัวนี้ และนี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะครับ ที่ใช้ในการ DIY ชุดโคมไฟ LED Filament ที่ใช้แรงดัน ห้า โวลต์ครับ ขั้นตอนแรกก็จะทำการติดตั้งตัววงจรควบคุมแรงดันเข้ากับชุดแผ่นอะคริลิกแผ่นนี้ก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับติดตั้งตัว ปุ่มวอลลุ่ม ซึ่งการติดตั้งก็จะใช้เป็นกาว สาม เอ็ม หรือกาวสองหน้านะครับ ในการยึดตัววงจรให้ติดกับแผ่นอะคริลิกตัวนี้ ตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้ง connector DC สองจุดหนึ่งคูณห้าจุดห้า ซึ่งตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นสาย ยู เอส บี to connector สองจุดหนึ่งคูณห้าจุดห้า ตัวนี้ครับ แต่ถ้าใครไม่ต้องการซื้อสายแบบนี้มาใช้งานหรือต้องการใช้สายชาร์จสมาร์ทโฟนที่เรามีอยู่ ซึ่งเป็น ยู เอส บี ซี หรือ Micro ยู เอส บี แล้วก็เลือกซื้อ connector ตัวนี้นะครับ ให้เป็นในรูปแบบ ยู เอส บี ซี หรือ Type C ก็ได้เช่นกัน ก็มีเช่นกัน เดี๋ยวถ้าใครนะต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็จะทำการแปะลิงก์อุปกรณ์ต่างๆ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ ต่อไปก็จะทำการติดตั้งหลอด filament นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการติดตั้ง connector แรงดัน Input เข้ามาที่ V in บวกลบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะทำการเชื่อมต่อแรงดัน Output บวกลบไปที่หลอด แอล อี ดี ก็จะใช้เป็น ลวดทองแดง แบบนี้ครับ การใช้ลวดทองแดงก็จะดีนะฮะ เวลาที่เราขึ้นโครงเพื่อยึดกับหลอด แอล อี ดี ก็จะทำได้ง่าย ถ้าเราใช้เป็นสายไฟอ่อนนะครับ ก็จะ ยากนะฮะ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี ประเภทนี้ ค่อนข้างเล็ก ก็แนะนำให้เป็นลวดทองแดงแบบนี้ ถ้าใครจะใช้เป็นลวดเชื่อมทองแดงก็ได้เช่นกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟหนึ่งคูณสองจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นลวดทองแดงแข็งนะครับ ก็จะนำมาทำการเชื่อมต่อ Output ไปที่หลอด แอล อี ดี ซึ่งผมจะไม่ทำการเชื่อมต่อกับช่องซ็อกเก็ต ผมก็จะทำการเชื่อมกับขา Output เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ดัดงอทองแดงได้ง่าย ตอนนี้ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะทำการทดลองใช้งาน เดี๋ยวมาดูว่าเขากินพลังงานกี่วัตต์นะครับ เมื่อเปิดแสงสว่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาดูว่าฟังก์ชันในการใช้งานของชุดวงจรควบคุมแรงดันเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะทำการจ่ายแรงดันที่ ห้า โวลต์ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาที่เราเปิดใช้งานหลอดกินพลังงานสูงสุดเนี่ยจะกินที่กี่วัตต์ครับ ปรับแสงสว่างโดยการหมุนปุ่มวอลลุ่มครับ แบบนี้ แล้วก็หมุนปรับแสงสว่าง โดยการหมุนปุ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย หมุนจนสุดไฟ แอล อี ดี ด้านล่างตัวโมดูลสีเขียวก็จะหยุดกระพริบ ถ้าหมุนไม่สุดนะฮะ หรือปรับขึ้นไม่สุด ไฟ แอล อี ดี สีเขียวด้านล่างตัวโมดูลตัวนี้ก็จะกระพริบ ก็จะสังเกตง่ายๆแบบนี้ฮะ สังเกตที่หลอดไฟ แอล อี ดี สีเขียวด้านล่างว่าจุดกระพริบหรือยัง ถ้าหยุดกระพริบก็แสดงว่าเราปรับขึ้นสุดแล้วนะครับ ตอนนี้กินพลังงานอยู่ที่ ห้า วัตต์ที่แรงดัน ห้า โวลต์ กระแสอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ครับ เวลาที่เราต้องการลดแสงสว่าง แล้วก็หมุนตัววอลลุ่มนะฮะ ลงมาแบบนี้ ก็จะเป็นการปิดการใช้งานนะครับ แต่ว่าไฟก็ยังเลี้ยงตัววงจรอยู่ การใช้งานอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ นั่นคือการกดปุ่มวอลลุ่มตัวนี้ กดลงไปเราสามารถกดได้ ห้า ครั้งครับ ก็จะมีแสงสว่าง ห้า ระดับด้วยกัน กดหนึ่งครั้งกินพลังงานอยู่ที่ หนึ่ง วัตต์ ศูนย์จุดสาม แอมป์ครับ กดครั้งที่สองจะกินพลังงานอยู่ที่ สอง วัตต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ แล้วก็ครั้งที่สามนะครับ อยู่ที่ สาม วัตต์ ก็แสดงว่ากดหนึ่งครั้งจะกินพลังงานที่ หนึ่ง วัตต์ครับ กดครั้งที่สี่ก็จะกินอยู่ที่ สี่ วัตต์ แล้วก็กดครั้งที่ห้าจะกินอยู่ที่ ห้า วัตต์ครับ อยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ และเรากดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการปิดนั่นเองครับ ก็จะเป็นการทำงานวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ เปิดแบบนี้ไม่ว่าจะเปิดแบบไหนก็ตาม แบบนี้ และเราต้องการปิดการใช้งานก็ทำการกดปุ่มแช่ไว้ หลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะดับไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดสำหรับการใช้งานตัววงจรควบคุมแรงดันชุดนี้ครับ เราสามารถนำชุดโคมไฟชุดนี้ไปต่อใช้งานกับอุปกรณ์ อะแดปเตอร์ที่จ่ายแรงดัน ห้า โวลต์ได้ทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จสมาร์ทโฟนแบบนี้ หรือจะเป็นสำรองชาร์จแบบนี้ครับ การต่อใช้งานก็ ใช้สาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ก็มีหลายแบบนะครับ มีแบบที่ผมใช้งานอยู่ หรือจะเลือกเป็นแบบสายชาร์จทั่วไปก็ได้ โดยทำการติดตั้ง connector Input ตัวนี้นะฮะให้เป็น ยู เอส บี ซี หรือ Type C ก็ได้เช่นกัน ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อไฟจากสำรองชาร์จ ก็สามารถ กดใช้งานได้เลยครับ นี่คือแสงสว่างของชุดโคมไฟ แอล อี ดี Filament ในชุดนี้ครับ ก็ถือว่าสว่างมากเลยทีเดียวสำหรับ การใช้พลังงานเพียงแค่ ห้า วัตต์เท่านั้น ให้สังเกตที่หลอดไฟ แอล อี ดี สีเขียวดวงนี้ครับ ถ้าหลอดไฟกระพริบแสดงว่าเรายังปรับแสงสว่างขึ้นไม่สุดนะครับ หรือไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อเรากดหนึ่งครั้งนะครับ คุณก็จะเห็นว่าหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะกระพริบเร็วขึ้น กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนไม่กระพริบ แบบนี้ครับ ถ้าไม่กระพริบก็แสดงว่าเราปรับขึ้นสูงสุดแล้ว และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้งานตัววงจรควบคุมแรงดันที่จ่ายให้กับ แอล อี ดี Filament ครับ เราสามารถติดตั้งจำนวนหลอดมากกว่า ห้า หลอดได้หรือไม่ ได้นะครับ เพราะว่าตัววงจรตัวนี้รองรับกระแสค่อนข้างสูงครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ สามถึงห้า แอมป์ แต่แน่นอนว่าถ้าเราใช้กระแสสูงขนาดนั้น แรงจ่ายไฟไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จ สมาร์ทโฟน หรือสำรองชาร์จก็ต้อง ก็ต้องสามารถจ่ายกระแสให้กับตัววงจรหรือชุดโมดูลปรับแรงดันตัวนี้ ถ้าเขาไม่สามารถจ่ายกระแสได้นะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานอาจจะไม่สามารถเปิดแสงสว่างของหลอด แอล อี ดี ขึ้นสูงสุดได้ เพราะว่า กระแสที่จ่ายให้กับตัวโมดูลไม่มากพอหรือไม่เพียงพอต่อการใช้งานของหลอด แอล อี ดี ที่เราติดตั้งในจำนวนที่มากขึ้นนั่นเองครับ หลังจากได้ทำการประกอบเสร็จก็สามารถใช้งานได้ดีสำหรับตัววงจรควบคุมแรงดันครับ ซึ่งเขาก็จะสามารถ ใช้ได้อยู่ สอง โหมดด้วยกันนั่นก็คือการปรับโดยการหมุนที่ปุ่มวอลลุ่มและอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ นั่นก็คือการกดกดได้ ห้า ครั้งก็จะปรับแสงสว่างได้ ห้า ระดับด้วยกัน และเวลาที่เราต้องการปิดหลอดนะครับ เราก็สามารถกดแช่ไว้ได้ และนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของตัววงจรควบคุมแรงดันที่จ่ายให้กับหลอด แอล อี ดี Filament ทั้ง ห้า หลอดนี้ครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจอุปกรณ์ที่ผมนำมาประกอบหรือ DIY ชุดโคมไฟชุดนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิป DIY โคมไฟ LED Filament ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ